ทำต้มกะทิ ฟักใส่ ใส่บ๊วย อันนี้เครื่องนะมีฟักที่เราปอกแล้วก็ทำสวยงามตามใจเราชอบ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะ กะทิวันนี้เราใช้กะทิ กะทิสำเร็จค่ะ ขวดหนึ่ง แล้วก็บ๊วยสี่ลูก อันนี้อันนี้น้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไว้ไว้ทานกับต้มอันนี้ อันนี้สามเกลอ สามเกลอจะใส่สามเกลอด้วย แล้วก็ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็ใบผักชีฝรั่ง แล้วก็อันนี้แต่งให้สวยงามแต่งไปด้วยคือแครอทค่ะ แล้วนางเอกของเราอีกอย่างคือปลา ปลาโอเค็มค่ะ ซุปไว้แล้วก็ เราจะไม่ใส่กะทิมากเพราะแล้วก็เอากะทิสำเร็จมาผสม ผสมไว้ส่วนหนึ่งผสมกับน้ำน้ำซุป มันเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใส่ ใส่ตะไคร้ที่เราเตรียมไว้นะน้ำน้ำต้องเดือดก่อนนะคะนี่น้ำเราเดือดใช้ได้แล้วใส่ตะไคร้ใส่ข่า ใส่หอมแดงที่เราตัดตามใจชอบที่จะเอาเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะ นี่จะตัดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ใส่สามเกลือที่เราเตรียมไว้หนึ่งช้อนลงไปด้วยค่ะสามเกลือที่เราโขลกไว้แล้วนะคะเพื่อเอารสชาติแล้วก็ใส่ฟักลงไปเลยค่ะ ฟักที่เราทำไว้จะทำรูปแบบแบบไหนก็ได้ตามใจชอบที่เราเอาสวยไม่สวยแบบไหนก็แล้วแต่นะคะหรือจะหั่นธรรมดาก็ได้ค่ะ ถ้ามีเวลาว่างเราก็ทำสวยๆหน่อย เวลากินจะได้น่ากินมากๆแล้วก็ใส่แครอทที่เรา แต่งตัวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะของพวกนี้มันจะสุก มันจะสุกยากมันเคี่ยวนิดหน่อย นี่เราต้มผักไปให้ เคี่ยวสุกประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อลืมบอกไปค่ะปลาเค็มนี่นะถ้ามันถ้าเราซื้อมาจากตลาดเนี่ยมันเค็มมาก เราใช้วิธีคือเกลือจิ้มเกลือคือเอาไปแช่ แช่เกลือ ให้เข้มข้นเลย แล้วก็ล้างหลายๆน้ำแล้วก็แช่น้ำเปล่าอีกครั้งแล้วปลาจะคลายความเค็มลงนะคะ เดี๋ยวเตรียมไว้เมื่อกี้นี้สี่ลูกนะคะ เราก็ บี้ให้มันแตกนิดหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยเพื่อเราเราจะใช้ความเปรี้ยวจะเปรี้ยวเค็มจากบ๊วยนะคะ เราเคี่ยวไปจนผักสุก สักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาไปที่หลัง ใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นี้สองช้อน แล้วก็ ใบผักชีฝรั่งกับใบมะกรูดที่เราไม่ใส่รอบแรกเลย เพราะว่าเรา ค่อยเคี่ยวที่หลังก็ได้มันเคี่ยวนานเกินก็ไม่ดี
แกงแบบนี้ต้องเป็นออกรสชาติหวานใช่ไหม
หวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยว
เค็มตามหลังพยายามจะให้เค็มมาก ก็คือจะเค็มมากเค็มน้อยขึ้นอยู่กับไอ้ปลาที่เราใส่
อืม
เราต้องปรับสภาพให้มันลดความเค็มลงให้ได้ หรือไม่ก็ใส่น้อยหน่อย นี่ฝักฝักก็เริ่มสุกประมาณอีกอีกสักห้านาทีเดี๋ยว ใส่ปลาที่เราล้างทำความสะอาดนะคะ ปลาทุกครั้งถ้าเค็มนะคะ จะลืมนะคะ แช่เกลือเกลือเยอะๆเลย แช่เกลือเม็ดเนี่ย คือเกลือจิ้มเกลือพอแช่สักพักสักสักสิบนาทีแล้วก็ล้างหลายๆรอบแล้วต้มห้ามปิดนะไม่ต้องปิดฝานะ อันนี้เราจะใส่ อันนี้เราชิมรสชาติใช้ได้แล้วนะคะสมมติว่าถ้ามันอ่อนเปรี้ยว เพิ่มบ๊วยเข้าไปได้นะคะอันนี้หัวกะทิเอาไว้ราดข้างบนค่ะ แล้วก็ ปิดไฟเลยค่ะยกขึ้นได้ค่ะ อันนี้ก็ต้มกะทิ ฟักใส่ปลาเค็มต้มกะทิฟัก
ปลาเค็ม
ปลาเค็มใส่บ๊วยค่ะของเราก็ได้เสร็จแล้วนะคะอันนี้เราจะต้มในนี้เราจะไม่ไม่ใส่พริกลงไปนะคะเพราะว่า
เอา
ในครอบครัวเด็กก็จะได้กินได้ค่ะถ้าคนโตกินจะเราจะมีน้ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดไว้ไว้ทานด้วยค่ะคู่กันสำหรับคนโตค่ะ
ใครชอบคลิปนี้ครับให้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องตั้มบ้านๆด้วยนะครับ